เอาละครับ กลับมาต่อกันใน GTA 5 นะครับ กับ EP ที่ 10 กันแล้วนะครับ โอเค ก็ตรงนี้นะครับ ขอตัดกลับมาทางฝั่งแฟรงกินบ้างนะครับ หลังจากที่เรากระโดดไปทำภารกิจทางฝั่งของไมเคิลเนี่ยสลายภารกิจเลยนะครับ โอเค กลับมาผมขอมาเก็บภารกิจนี้ก่อนนะครับ เพราะเนื่องมาจากว่าเดี๋ยวตัวภารกิจของทางฝั่งไมเคิลเนี่ยมันจะมีการไปปล้น ธนาคารปล้นร้านเพชรปล้นอะไรก็แล้วแต่ครับ เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยจะได้ เรียกว่าปล้นแบบยาวๆไปเลยนะครับ โอเค ตรงนี้เข้ามาที่บ้านของแฟรงกินครับ เป็น cutscene นะครับ ตอนเริ่มต้นภารกิจครับ น่าจะเป็นช่วงเย็นวันถัดไปหรือเปล่าไม่แน่ใจโอเคเป็น cutscene เลยนะครับ ก็จะเป็นพวกนานาป้าป้าครับโอ้ทุกพรที่ขอจะได้เป็นจริงสมดังปรารถนาแล้วเอาว่าไงหวัดดี
I don't want to know.
ผมไม่อยากรู้อะไรทั้งสิ้นเลยนะแฟรงกินมันบ้าอะไร
What the fuck?
กันเนี่ยหมายถึง
I mean, what the hell going on here?
มันเกิดขึ้นบ้าอะไรที่นี่
Wait a minute. Franklin, what are you doing here?
เดี๋ยวนะแฟรงกินถ้ามาทำอะไร ที่นี่ไม่ทราบฮะ
I live here.
ก็ผมอาศัย อยู่ที่นี่ไงที่
This half my house, too.
นี่มันบ้านผมครึ่งหนึ่งเหมือนกันนะอ๋อเหรอ
So you say? Anyway, Magenta is reinvigorating
ยังไงก็ช่างมันจะต้าคนนี้กำลังปลุกพลังหญิงในตัวฉัน
my femininity. So make yourself scarce.
พองั้นจงหายหัวไปซะ
Boy, go. Go.
ไปไป go go โอเค
Go.
ด้วยความหวังดีเลย
Love.
<laughs> อ๋ออย่างเซ็งครับกลับบ้านมาเจอป้าเจอน้าอย่างเงี้ย
Yeah. Man to me.
ก็มาเจอเพื่อนครับฉันได้ยินวิธีแก๊งสเตอร์เพื่อนเอ้ยดูสิว่าใครกลับมาแล้วเป็นไงบ้างเพื่อนอ้าวเมินเลยโอ้ไม่ไม่ไม่ขอรบกันหน่อยสิครับเพื่อน
Nigga, the man they couldn't hold down
ชายผู้ไม่เคยมีใครขวางได้กลับมาแล้วไม่เอานะให้ตาย สินี่ฉันต้องมาเสีย
I gotta spend my day with another middle-aged fool trying to
เวลากับพวกผู้ใหญ่ที่อยากจะ รำลึกอดีตอีกคนแล้วหรือไงกันเนี่ย
What this fool just say?
ไอ้โง่แกหมายถึงอะไรคิดถึงนายนะเพื่อนอ๋อฉันก็
Oh, you miss me, huh?
คิดถึงแกเหมือนกันแกคิดถึงฉันงั้นเหรอไม่ไม่ไม่ฉันคิดถึง
Nah, I ain't missed you.
แก
Your ass been stayed gone for years.
แกกับก้อนเหี่ยวๆของแกยังอยู่ดีใช่ไหมล่ะฉันได้เยอะตุ๊ดไอ้ขอเซ็นเซอร์ไป
Fucked your rug, mugged your mom, and better yet, I ain't thought about your ass in years.
นะครับ ฉันไม่ได้เจอแกมาเป็นปี
You got jokes now, huh?
หลายปีเลย
Hey, but I see you doing well for yourself.
แต่ฉันเห็นว่าแกอยู่สุขสบาย ดีนี่นะ
Check that on out.
ดูนั่นสิ
Shit, I'm doing just fine.
แล้วไงฉันสบายดี
That's what I hear.
นั่นแหละที่ ฉันได้ยินมาแ
But I know some sweet boys up in the pen that got bigger balls than you.
ต่ฉันรู้จักพวกเด็กๆที่อยู่ในคุก
You been doing your time looking at sweet boy balls?
มันยังมา กว่าแกอีกตั้งเยอะนะแกใช้เวลาส่วนใหญ่จ้องดู ไข่เจ้าพวกนั้นไม่ใช่เหรอเออสิ
Yeah, it's good to have company. It's funny, fuck.
นี่มันโคตรตลก เลย
Why you keep hanging around this clown, L?
แกยังมาคบ กับไอ้ตัวตลกนี้อยู่เลยวะแอล
Shake this fool, man.
ทิ้งมันไปซะไอ้โง่มันพูดเดียวกันนะสเตรส
Y'all niggas can't get along?
ทำไมนายถึงไม่เลิกกินเส้นกันสักที
Years, man.
พวกนายลุยด้วยกันมาตั้งแต่เด็กนะ รู้อะไรไหมเพื่อน
It's good you back home.
ดีใจที่นาย กลับมานะ
Glad you here. Missed you, boy.
อ๋อคิดถึงมากเลยเพื่อนให้ตาย
Yeah, you definitely got hit up inside.
สิ นายคงตกกระป๋อง แน่อยู่ในนั้นตกกระป๋องกันเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Hit up? Hey, look, motherfucker, I know little niggas like you been turned out on the daily.
ไอ้หอกเอ้ยรู้จักพวกไอ้มือที่แกออกมาข้างนอกนี้ทุกวัน
Talking about being hit up, nigga, I swear, man, you ain't got no motherfucking respect.
พูดถึงเรื่องตกอับอีกแล้วก็ฉันสาบานเลยนะ เพื่อนแกมันไม่เคารพกันซะเลย
Motherfucker, I got respect for reality.
ไอ้เวรเอ้ย ฉันเคารพความเป็นจริงต่าง
Reality?
หากความเป็นจริงก็เหรอเออสิวะ
All right, you keep thinking that. Just keep thinking that, nigga.
โอเคก็ เดี๋ยวผมสรุปแล้วกันครับมันพูดกันเร็วมากนะครับก็คือ
Shit, you gonna get your... Fuck you. Oh, I swear, man.
สเตรส นะครับสเตรสคือคนเสื้อขาวนะครับ เพิ่งออกมาจากคุกครับซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยผมเข้าใจว่า 3 คนนี้เขาเป็นเพื่อนกันครับเราก็สเตรสเนี่ยติดคุกไปนะครับมันก็เหลือเพียงแค่ ลามานะครับเราก็แฟรงกี้นะครับที่อยู่ข้างนอกครับทีนี้สเตรสเนี่ยออกมาจากคุกครับก็ไปหาลามาครับเราก็มาบะกับเรานะครับก็คือมาหาเรา ตรงนี้เนี่ยลามาบอกให้เราขับรถไปครับซึ่งเราก็ยังไม่รู้แผนอะไรพวกนี้ครับก็เลยพยายามจะถามว่า
Let's go to the gun store.
ไปไหนอะไรยังไงครับก็ ลามาไม่ยอมบอกครับมันบอกว่าเป็นเรื่องธุรกิจนะโอเค มาภารกิจแรกครับคือเราต้องไปร้านขายอาวุธนะครับตรงนี้เวลาขับรถเนี่ยผมขอข้ามบทสนทนาไปเลยครับก็จะเป็นบทสนทนาเกี่ยวกับการไม่กินเส้นกันครับคือการแซวการกัดกันเรื่องธรรมดาของวัยรุ่น
Fucking crazy-haired microphone motherfucker.
อเมริกันนะครับประมาณนี้
I got a microphone I can shove right in your prison pocket.
โอเค ก็ตรงนี้นะครับ เหตุผลคือเรา อาจจะต้องไปร้านขายอาวุธเพื่อทำการซื้อปืนนะ
You walk like you keister and shit anyway.
ครับ
You know, when I went away, you punks was little homie, and I was a big homie.
ตรงนี้ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนิดนึง ครับคือ ไอ้2 ตัวที่มันมากับเราเนี่ยมันไม่สามารถ เข้าไปซื้ออาวุธ
Now I'm out, and you little homies is big homies.
หรือซื้อปืนได้ครับ เพราะเนื่องมาจากว่า
But you still gotta respect.
มันโดน ทัณฑ์บนหรือติดทัณฑ์บนอยู่ครับคนหนึ่งเนี่ยเพิ่งออกจากคุก
Man, what the fuck this nigga talking about?
อีกคนหนึ่ง น่าจะมีประวัติใน เรื่องของ
We all big homies, but he bigger, right?
อาวุธปืนมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องกลายเป็นเราครับที่ต้อง
Exactly. Man, that's some fucking pyramid scheme bullshit.
ขับรถแล้วก็ ไปซื้ออาวุธครับที
Pyramid good, man.
เนี้ยเดี๋ยวเรา จะพยายามเขาเรียกว่าประหลาะนะครับถามข้อมูลว่าตกลงมันเรื่องอะไรกันแน่ครับทำไมต้องขับรถทำไมจะไปไหนทำไมต้องเตรียมปืนด้วยอะไรอย่างนี้นะครับโอเคตรงนี้ไปเข้าไป
Illuminati with their own shit. Soon as we get this shit, as soon as we get paid, homie.
ซื้อปืนครับ ได้ของมา เท่าไหร่ก็ยิ่ง ได้เงินเร็วนะเพื่อน
Soon as we get incarcerated, more like.
ก็ยิ่งติดคุกเร็วมากขึ้นมากกว่ามั้งเนี่ยโอเค เข้าไปครับ ร้านขายปืนนะครับร้านขายอาวุธตรงนี้มีอาวุธให้ขายมีอาวุธให้ซื้อ
Ammunition, armorer to the stars.
มากมายนะครับรวมไปถึงพวก
What's up, man?
ชุดเกราะพวก
Firing range is in the back,
ระเบิดอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ
and all our weapons are customizable.
บางอย่างเนี่ยมัน อาจจะยังไม่ปลดล็อกในตอนนี้แต่ว่า
Oh, hell yeah.
พวกแคตตาล็อกต่างๆเนี่ยมันจะ มีการส่งเข้าไป
You can check your blam out up in here.
ใน อีเมลนะ ครับในโทรศัพท์ของ
Quit all that.
เรา
Just straight up artillery, man, all right?
เราก็สามารถ เช็คได้ว่า
Y'all shut the fuck up.
ในแต่ละรอบในแต่ละอะไรพวกนี้เนี่ยมันมีการปลดล็อกอะไรแล้วบ้างครับโอ
I got this shit, cuz.
เคภารกิจตรงนี้เราจะต้องทำการซื้อ shotgun นะครับที่มี
All right, homie, get your shotgun with the flashlight pocket.
ตัวเขาเรียกว่าไฟฉายติดที่ปืนด้วยนะครับเมื่อกี้มันบอกแล้วนะครับโอเควิธีการครับเราก็เข้าไปที่เคาน์เตอร์ครับ ทำการกดอัน
Why the fuck am I the only one buying this?
นี้ผมใช้จอย Xbox นะครับทำการกด
Cause we got sheep, homie.
ขวาครับเพื่อ ทำการซื้ออาวุธครับ
Now shut the fuck up and come on.
ให้เราทำการกดซ้ายขวาเนี่ยเพื่อเป็นการเลือกนะครับพวกอาวุธต่างๆจะเห็นว่า บางอันเนี่ยอาจจะยังเลือกไม่ได้นะครับแต่ว่าสิ่ง ที่ต้องการคือให้เรากดขึ้น
Hey, listen up. I want to be crystal fucking clear.
ไปนะครับมันอยู่ที่แผง ด้านบนตรงนี้นะครับ
Nothing Levi ain't got anything to do with us.
โอเคก็จะเป็น
Yeah, you know, we got felonies.
ลูกซองปั๊ม นะครับหรือปั๊ม shotgun นั่นเอง
We ain't touching shit.
ปึ๊บ มาครับเราก็เลือก option เสริมครับว่าเราอยากจะตกแต่งอะไรได้มาบ้าง
I ain't even look.
ไหมนะครับ
Choosy ass only child motherfucker.
ก็ตัวนี้ผมขอเป็น flashlight ตัวเดียวพอนะครับตาม quest ภารกิจก็คือเพิ่มเงิน472ใช่ไหมหรือราคา472โอเคเรียบร้อย ครับ
Now just let me say, man, that the purchases made by this man ain't got nothing to do with the two gentlemen of color next to
หลังจากนั้นออกเลย ครับ โอเค ก็ ไม่มีปัญหาครับสองคนนี้ไม่ได้ซื้ออะไรอยู่แล้วนะครับแค่เข้ามาดูเป็นเพื่อนเฉยๆไปแล้วเราก็ขึ้นรถ
Yeah. Man, we got some recycling to do.
ครับ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ
Come on, man. We can
แล้วเดี๋ยวระหว่าง ทางที่เรา กำลังจะไปเนี่ยเรากำลังจะไปโรงงานร้างแห่งหนึ่งนะครับซึ่งตรงนี้แหละ
our friends in like
เดี๋ยวเราจะได้รู้ความจริงว่าเราจะเรียกว่าเอา ยานะครับหรืออาจจะไม่มีก็ไม่รู้แหละ
You got some cans on some shit I don't know about?
ไปส่ง ให้กับใครบางคนนะครับเพื่อ ที่จะ
Nah, homie. We got ourselves a drug deal.
ได้ไปเรียกว่ากับวงการเข้า ค้ายานั่นเอง
Why do I get the feeling it's gonna be one of them deals gone wrong type situations?
นะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่า ใน เรื่อง ทางฝั่งของแฟรง
Now, see, that's that negative attitude Lamar was telling me about, nigga.
กินช่วงนี้เนี่ยมันจะเป็น ช่วงของ พวก
You ain't getting nowhere thinking like that.
แก๊ง นะครับที่ ถูกเรียกว่าเขาเรียกว่าไง
Power positive bullshit. You ought to be clenching your motherfucking vagina muscles with my unmate.
มีการสืบทอดนะครับ ต่อจากภาคซานอันเดรสนะครับก็คือแก๊งที่เป็นสีเขียวแล้วก็แก๊งที่เป็นสี
After his bid, it probably need tightening up.
ม่วงครับแก๊งสี ม่วงเนี่ยถ้าผม
This ain't new age shit.
จำชื่อไม่ผิดน่าจะเป็น แก๊งบาราสนะ
It's that.
ครับส่วน
You get what you give, fool.
สีเขียวไม่แน่ใจว่า ตอนนี้เป็นของใครเพราะว่า
You been getting dick, but you ain't giving it up.
ถ้าใคร ติดตามหรือเคย
Some mark talk like that to an OG?
เล่น เรื่องทางฝั่งของซานอันเดรสเนี่ย จะรู้ว่าสีเขียวเนี่ย
CGF has changed, man.
ค่อนข้างจะมี
No wonder the hood is so lame right now.
ปัญหา มากๆครับมีการหักหลังมีนู่นนั่นนี่อะไรพวกนี้ด้วยนะครับ
Speaking of change,
แต่สีม่วงตอนนี้ยังคงเป็นบาราอยู่นะครับ
Lamar's been meaning to talk to you, homie. Nah,
เราก็ตอนนี้เนี่ย
not at all. What's
เรากำลังจะไปติดต่อกับใครบางคนเพื่อทำการซื้อขายแลกเปลี่ยนยากันนะครับ โดยที่เราอ่ะมียา ซึ่งผมดูจากในเรื่องเนี่ยก็ยังสรุปไม่ได้นะว่าเรามียาจริงหรือเปล่านะครับ หรือจะไปหลอกล่อมันครับ แต่ว่ามันเกิดเหตุการณ์บางอย่างนะครับ ก็ตรงนี้บทสนทนาในรถเนี่ยถ้าใครอยากรู้สามารถ pause หยุดเวลาอ่านกันเองได้เลยนะครับ เพราะว่าตรงนี้ผมน่าจะอ่านไม่ทันแล้วก็ไม่มีสมาธิกับการขับรถด้วยนะครับ โอเค ก็ส่วนใหญ่แล้วมันก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเขาเรียกว่าอะไรนะหยอกกัดอะไรประมาณนี้กันแหละครับ แบบไม่กินเส้นกันนะครับ โอเคมาถึงแล้วครับ ทีนี้แหละเรามาถึงแล้ว โอเค แล้วก็ตรงนี้การเก็บเหรียญทองอย่างที่บอกไปนะครับ ว่าไม่น่าจะได้แน่ๆเพราะว่าถ้าอยากจะรู้เนื้อเรื่องเราไม่สามารถกด skip ได้นะครับ เราก็เหมือนบาง quest ภารกิจเนี่ยเราจะต้องทำให้เสร็จภายในเวลาที่กำหนดอะไรประมาณเนี้ย โอเคนี่จะมีการชมเล็กน้อยครับว่าโอ้รู้จักหาที่นะที่นี่มันเงียบไม่มีคนครับ ขึ้นมาถึงด้านบนแล้วเป็น cutscene ครับ ฮ่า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 มาถึงแล้วเหรอ เป็นไงบ้างเพื่อน เราของดีมาแล้วแล้วเงินอยู่ไหนละเพื่อนฉันหมายถึงเงินปึกๆเลยนะรามาเดวิสว่าไงเพื่อน
Everything cool?
โอเค เดี๋ยวก่อนนะ นี่มันอะไรวะเพื่อน นายเพิ่งจะลักพาตัวไอ้นี่ไปเองไม่ใช่เหรอ ไม่เอาน่ารู้ก็อยู่แล้วว่าใครเป็นใคร
Nigga, just
ง่ายฉันเพิ่งออกมาจากคุกมาสนุกกับพวกนายนะเพื่อน เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่นายนะไม่ใช่เพื่อนฉัน รู้ไหมไอ้นี่แหละที่มันจะทำเราพัง แกพูดอะไรคำว่าเอาละครับ มา
Somebody
มีคนเล่นงานพวกเราใช่ไหม พวกนั้นจะจับนายออกทีวี เรื่องแก๊งล้ำเส้นกัน เฮ้ยนั่นไม่ใช่ไม่ใช่นั่นเป็นพวก บาราสโอเค ก็ตอนแรกนึกว่ามีใครจัดฉากครับ ไปแจ้งตำรวจแต่สรุปว่าเป็นพวกแก๊งบาราสครับ ก็เลยเข้าใจว่าไอเนี่ยเล่นตุกติกนะครับ โอเค ตรงนี้ เราจะต้องทำการกำจัดศัตรูครับปึ๊บโอเค โอเค โอเคไอ้ลูกซองอย่างดีเลย ฮึบนี่ ฮึบ แล้วก็ตรงนี้อย่างที่บอกไปนะครับ ไม่เน้นเหรียญทองครับ เน้นเอาตัวรอดจากตรงนี้ครับ โอเค โอ้ลูกซองยิงแค่เฉียดๆก็ตาย ปึ๊บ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 เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นขอเก็บปืนก่อน ใจเย็นครับใจเย็น โอ้โห แล้วเราตรงเนี้ยเราต้องรีบไปนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวรามาจะตายได้ เพราะว่าตรงนี้รามาจะโดนระเบิดครับ บอกให้เรา cover ครับ ปึ้ง ปึ้ง โอเค
Going first next time.
เรียบร้อย
Shit, nigga, then we all be dead.
แล้วก็ฮึบตรงนี้นี่ น่าจะมีอีกหนึ่งฮึบ นี่โอ้โห ยิงสอง
Pop me and get it over.
แล้วก็ เอ้ยโห reload อยู่ ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมา
Stay down.
โอเค เฮ้ยผมติดนิสัย reload แล้ว เหลือหนึ่งตัวเหลือหนึ่งตัวเรียบร้อยครับรามาเก็บไปแล้ว ตรงนี้นะครับตัวเดี๋ยวผมค่อยมาสรุปเรื่องของ ตัวเหรียญทองแล้วกันว่าต้องใช้อะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวมันจะมีบอกตอนหลัง ซึ่งผมคิดว่าผมไม่น่าจะใช้ไม่น่าจะได้แหละแต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมไปเก็บหลังก็ได้ครับ ปึ้งโอเค อันนี้ไม่ได้ยิงหัวครับ ยิงแค่ตัวเนี่ยก็ตายนะครับ ถือว่า ลูกซอง OP มาก ไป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 ตรงนี้แหละที่จะยากบึ้มบ้ามบึ้มบ้ามอ๋อยังครับยังโอเค ฮึบโอเค ฮึบโอเค หรือขึ้นหัวขึ้นหัว
They got my number, man.
จบไหมจบครับ
Go ahead.
โอเคแล้วก็ระหว่างทางเนี่ยศัตรูที่ตายเนี่ยมันมีปืนให้เราเก็บด้วยนะครับ อย่างเช่นตัวนี้เนี่ยมันจะมี Assault Rifle อยู่นะครับ บางทีก็เป็นพวกปืนสั้น ปืนเล็กปืนน้อย Assault Rifle นะครับ อันนี้เป็น อะไรวะปืนกลอะไรสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวผมขอดูก่อนโอ้
We ain't gonna run.
โหเกือบ
Fuck that.
นี่ นี่เฮ้ยจะยิงตัวหน้าตัวหลังตายฮึบโอเค ฮึบโอเค reload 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 เฮ้ยโดนอะไรอ่ะอ๋อระเบิด โอเค มีตรงไหนครับ ขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมาเอ้ยมีข้างบนอยู่ตัวนึงครับ ถึงหรือเปล่าวะ
Say you knew better.
เราสามารถเปลี่ยนปืนได้นะครับ เดี๋ยวผมขอดูก่อน โอเค Assault Rifle ครับ มา
You always end up in the
ปึ้งปึ้งปึ้งโอเค ตายครับ อันนี้แม่นกว่าเยอะ มันยิงไกลได้ครับแล้วลูกซองยิงไกลไม่ได้ หมดไหม น่าจะหมดไป แต่ก็อย่าลืมนะครับกระสุนนะครับ เราก็อย่าลืมดูเลือดเราด้วย เลือดเราเนี่ย HP นะครับ ถ้าสมมติว่าลดต่ำลงกว่าครึ่งหนึ่งเนี่ย เดี๋ยวมันจะรีเลือด เอ้ย ยังมีอีกเนี่ย เดี๋ยวมันจะรีเลือดให้ฟรีนะครับ
Getting booked.
ก็จะรีมาประมาณครึ่งครึ่งถัง
Shit,
ครึ่งหลอด ครึ่งหลอด
cops is here.
โอเค แล้วก็ไปครับ
Exit while you set up this meet.
ตรงนี้มี
There's always a way out, motherfucker, and we gonna find it.
พยาบาลครับ ไปต่อไปต่อ ปึ้ง ปึ้ง โอ้โห ไม่ได้ headshot เลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
Callow motherfuckers.
เหมือนว่าจะมีตำรวจมา
I'ma follow you for a minute.
โอเคต่อไปเนี่ย น่าจะเป็นตำรวจใช่ไหม
Hey, here's the X.
ไปไปไปจะทางออกแล้ว ทางออกหนีไฟครับ ทางนี้ทางนี้ทางนี้ แล้วก็ตรงนี้นะครับสำหรับใครที่อยากได้เหรียญทองเนี่ยจำเป็นจะต้องยิงคนขับฮอนะครับ ให้ตกลงมาด้วยก็ฮึบตรงนี้ก่อนครับ ตุ้ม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  ตุ้ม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 เฮ้ยโอ้ยใบไม้ใบไม้บางใบไม้บาง โอ้ไม่ตกไม่ตกโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวผมค่อยไปหลังไมค์เอาละกัน ปืนตกลงมาครับ ตรงนี้ ไม่เอ้ยเราต้องไปตรงนู้นโอเค ก็เมื่อสักครู่นี้นะครับ คือเราต้องจำเป็นต้องยิง คนขับฮอนะครับ ให้ตกลงมา มันจะมีฮอตามเราอยู่สองลำเมื่อกี้
Homie, watch that
ไม่ลงแล้วเมื่อกี้ไอ้ที่ตกลงมาเนี่ยมันจะเป็นคนที่ เป็นคนยิงอยู่บนฮอนะครับ ตรงนี้แหละที่เราต้องยิงตรงนี้แหละ ให้คนที่ขับฮอเนี่ยตายนะครับ โอเค วิ่ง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 โอ้บึ้ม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 ตรงนี้นะครับ เทคนิคคือ เราเนี่ยสามารถ
We get over this and we good, homie.
รอให้ไอ้สองตัวเนี้ยกระโดดไปก่อนได้ครับ มันจะหารถให้เรานะครับ รถที่ว่านี้ก็คือรถที่
Hurry up.
มีผู้คนนะครับขับผ่านไปผ่านมา
I ain't waiting for that fat motherfucker.
โอเค เราอะมีหน้าที่ในการขับรถอย่างเดียวครับมา
Shit off.
ปึ๊บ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  ปึ๊บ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 
Tear it off, homie. Move.
คันนี้คันนี้แหละเร็ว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 ตำรวจมาแล้วตำรวจมาแล้วขึ้นรีบขึ้นรถ แล้วก็ภารกิจต่อไปครับคือการหนีตำรวจนะครับ หมอนนอนวิธีการครับคือ
You the new
อย่าลืมครับแฟรง กินเนี่ยมันมี skill พิเศษนะครับในการขับรถฟึบอย่างเงี้ยได้ครับ
I wish I was in jail, not running with you, fool.
มันก็จะช่วยเหมือนกับเร่งความเร็วในระยะที่แบบแค่ไม่กี่วิเท่านั้นนะครับ ไปเดี๋ยวเราค่อยใช้ตอนที่มันจำเป็นแล้วกัน ฟืนฟืน เดี๋ยวผมขอดูหน่อยนะเรามีทางหนีทีไล่ตรงไหนบ้างวะโอเคตรงนี้นะครับวิธีการหรือว่าเทคนิคคือเราควรจะเข้าซอยเล็กๆนะครับ ตรงนี้มีซอยหรือเปล่าวะ ตรงนี้เหมือนจะมีซอยอยู่ครับโอ้แต่ว่าซอยมันแบบ มันไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่ โอเคคือมันเป็นซอยที่แบบมันไม่ได้ปิดนะครับคือ
Man, stop driving all conspicuous and shit.
มันซ่อนจากพอไม่ ได้ โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยว เราเข้าไปหาใหม่
Man, where the rollers at?
ฟืนตรงนี้นี่ โอ้เป็นซอกที่ ใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้เลย
Man, you make
โอ้เดี๋ยวใจเย็นครับพี่ใจเย็นครับพี่ โอ้ยเดี๋ยว
You see this fool or
โดนอะไรชนน่ะโอ้
see I'm getting away in their mind, homie.
โห มันพูดตำรวจปะเนี่ย โอเคผมพยายามจะคือเดี๋ยวเข้าซอยเล็กๆน้อยๆนะครับ ฝืนโอเคแล้วก็ ตำรวจมาทางนี้ใช่ไหม
I'm getting low in the seat and they still on.
ปึ๊บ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 เฮ้ยโดนตำรวจยิงข้างหลังเหรอทำไมตำรวจมาเร็วจัง ตำรวจเนี่ยปกติแล้วมันจะสปอนหน้าเราทันทีเลยนะครับเราก็เมื่อกี้จะเห็นแล้วว่าเอ้ยนี่โอ้โหกำลังจะบอกว่า
Out the jailhouse into the
เมื่อกี้จะเห็นแล้วว่าพวกคนทั่วไป เนี่ย
You pick me up on the side of the road.
มันชอบอยู่ดีขับ รถ
That's the story,
อยู่ดีก็ไม่เคารพกฎจราจรขึ้นมาทันทีเลยนะครับ ระวังให้ดีอยู่ดีมันจะขับชนเราเฉย โอเค ตรงนี้เริ่มตามไม่ทันแล้วนะครับสังเกตจาก
This ain't got nothing to do with me, homie.
ตัว ดาวที่มันกระพริบกระพริบเนี่ยนั่นหมายความว่าเฮ้ยล้อแตกอันเนี้ยโอ้โห ตรงนู้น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 นิดนึงนิดนึงนิดนึงฮึบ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 เอ้ยเอ้ยเอ้ย
Don't get careless, homie.
อ่ะถอยหลังก็ได้
Man, leave us be, motherfucker.
โอเค
You slipping, fool.
อ่ะประมาณนี้ประมาณนี้ ดูซิจะเห็นไหม ก็ต้องดูให้ดีนะครับว่าระหว่างตำรวจขับรถกับตำรวจเดินนะครับมันจะมีอยู่2อย่าง
I wasn't here.
มาไหม
I wasn't even in this state.
โอเคเรียบร้อยครับ
That's it.
แม่ละล้อแตกด้วยยา
That's it. We lost it. Man, take us somewhere where we can get it in, homie.
งแบน เดี๋ยวผมค่อยๆ ค่อยๆไปเนี่ยเพราะว่ามันไม่มีอะไรละ
I'm driving back to my crib, man, all right?
กลับไปที่บ้านของแฟรงกินครับตรงนี้นะครับมันก็จะคุยกันถึงเรื่องเกี่ยวกับว่าเราจะกลับไปตั้งหลักที่ไหนกันดีครับแฟรงกินก็เลยบอกว่าโอเคเดี๋ยวก
Hey, what the hell you walked me into back there?
ลับไปที่บ้านมันก็ แล้วกันแล้วก็ให้ สองตัวเนี้ย
Shit, man, you the one popped his ass.
เดินกลับไปเองนะครับประมาณนี้
I did the necessary. Yeah, thank you for that, dawg.
แล้วก็จะมีการด่าเรื่องเกี่ยวกับแก๊งอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งบอกเลยนะครับว่าเรื่องแก๊งยังไม่จบแค่นี้
This all on you, LD, Lincoln dumbass. Me?
แน่นอน ครับเพราะว่า
Man, I ain't know the fools was gonna roll on us.
ผมขอได้ย้อนกลับไปนิด นึงไอ้
You started something with the ballers.
เพื่อนอีกคนหนึ่งที่ชื่อ สเตรสเนี่ย
Shit, I don't care if you CGF for life, man. You done.
ไอตอนที่ก่อนที่มันจะเข้าคุกเนี่ย มันเป็นระดับหัวหน้าแก๊งเลยนะครับสำหรับสีเขียวนะครับ
Done, you dig? Actually, we ain't CGF for life, because all that means is we giving you money for nothing.
ก็โดน ติดคุก ไปนะครับเราก็เหมือนมัน
We got our own shit now, homie.
กลับมาคราวนี้มันจะมาทวงความยิ่งใหญ่ครับตอนแรกมันก็อ้างว่าจะไม่เกี่ยวกับ
Foreign business. Oh, no, he don't mean that, low.
แก๊ง นู่นนั่นนี่แต่สุดท้ายมันก็เรื่อง
That was just talking out the side of his neck.
แก๊งนะครับระหว่างแก๊งกันนั่น แหละ
I'ma reach cross lines, all right?
ก็เหมือนประมาณ ว่า
Conversate with the purple homies.
จาก เรามีเพื่อนนะ ครับ
Yeah, that's a good idea, man.
ลาม่าหนึ่งคนที่
Smart shit.
If I gotta hang you assholes out for this, the gang comes first.
งานไม่หาเงินไม่หาหาแต่เรื่องนะ ครับ ก็มาเพิ่ม Stretch อีกหนึ่งคนนะ ครับที่
Oh, it ain't gonna come to that, homie.
อันเนี้ย
You all diplomatic and shit.
มุ่งหาเรื่องอย่างเดียวเลยนะ ครับก็ ต่อไปจะเป็น
Yeah, he a real fucking diplomat, ain't he?
เหตุการณ์ที่มีอะไรเกิดขึ้นก็ต้องคอยติดตามกันต่อนะครับ
This that peace-talking motherfucker you should have sent to the Middle East.
สำหรับ ในเรื่องภารกิจทางฝั่งของแฟรงกิน
Fuck.
นะครับแต่ว่าสังเกตนะครับว่า
No wonder I want to get out of here. No one's stopping you, little homie.
ภารกิจหลังจาก นี้จะเริ่มมีการบูนะเพราะว่าภารกิจนี้จริงๆแล้วมันคือการปลดล็อกมันคือการ tutorial นะครับเกี่ยวกับการใช้อาวุธปืนอะไรประมาณนี้แล้วก็ร้านขายปืนนะครับ ซึ่งขับมันลำบากมากรถคันนี้จริงๆเราสามารถเปลี่ยนรถได้แหละแต่ช่างมันขี้เกียจละเดี๋ยวเผื่อเปลี่ยนรถปุ๊บแล้วโดนแจ้งความตำรวจไล่จับอีกก็เลยไม่จบสักทีครับเดี๋ยวเราขับไปอย่างนี้แหละ โอเคค่อยๆขับไปครับแฟรงกินเทพอยู่ ฝืนจริงๆแล้วนะครับสำหรับคนที่เล่น เขาเรียกว่านะสายโอ้เบรกที สายเนื้อเรื่องเนี่ยจริงๆแล้ว ไม่ต้องเล่นแบบเรียกว่าเนื้อเรื่องจ๋าตลอดก็ได้นะครับเพราะว่าเราสามารถไปเก็บพวก skill ต่างๆได้นะครับตรงนี้โอเคมาถึงแล้วนะครับก็
Please.
จอดเลย ที่โรงรถของเรา โอ เค
Here we are, man. You go hang with your auntie while the
แล้วก็ถึงแล้วเพื่อน เชิญนายไปสมาคม กับน้าของนายขณะที่แมนแมนเนี่ยกำลัง
Shut the fuck up.
คุยกัน หุบปากไปเลยให้ตายสิว่าเพื่อน
Hell no, nigga. You sounding more and more like a sneak-eye bitch every day.
แกนี่ยิ่งดูยิ่งเป็น ขี้แยขึ้นทุกวัน เลยนะ
Hell yeah.
ไม่เอานะเพื่อนเออสิวะเธอดูเหมือนคน
Somebody trying to make some paper and not get killed.
พยายามหาเงินที่ไม่ถูกฆ่าตายไปซะก่อน
He's a hook-ass nigga, I told you.
ฉันบอกนายแล้วมันเป็นพวก
Nigga, go toss a salad, stretch mark ass bitch.
กระจอก เฮ้กลับไป เรียนเม็ดสาคูถั่วดำไปซะไปไอ้เซสไอ้ทุเรศเอ้ย โอเคเรียบร้อยครับภารกิจสำเร็จนะครับมาดูนิดนึงอ๋อเสียแค่เวลาทำภารกิจโอเคตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมขอเพิ่มเติมนิดนึงนะครับสำหรับใครที่อยากจะเก็บเหรียญทองสมมุติว่าจะเห็นว่าณตอนนี้เนี่ยผมทำการเก็บ พวก เรียกว่าอะไร achievement เนี่ยไปแล้ว3จาก4นะครับสมมติว่าเหลืออีก1อันเนี่ยเราก็ทำการรีนะครับในการเล่นภารกิจก็คือเข้าไปในตัวเมนูนะครับตัวนี้นะครับเราก็เล่นภารกิจอีกครั้งหนึ่งซึ่งเราสามารถเลือกนะครับเล่นตัวนี้ได้นะครับเราก็ตรงนี้เนี่ยเมื่อเราทำการเล่นภารกิจนี้อีกครั้งหนึ่งเนี่ยเราแค่ทำภารกิจให้เสร็จสิ้นภายใน 10.30 เนี่ยก็ตัวเดียวเนี่ยก็ผ่านเลยนะเพราะว่าเหมือนกับประมาณว่ามันจะเก็บภารกิจที่เรายังไม่สำเร็จเนี่ยเพิ่มเติมได้เลยนะครับไม่ต้องไปทำภารกิจที่เหลือก็ได้นะครับก็ตรงนี้มันจะทำให้เราเก็บเหรียญทองง่ายยิ่งขึ้นครับอย่างที่ผ่านมาเนี่ยสังเกตว่าผมเนี่ยเริ่มมีการเก็บพวกเหรียญทองภารกิจเก่าๆแล้วก็ ไล่มาถึงตรงนี้แล้วนะครับก็เดี๋ยวว่างๆค่อยไปเก็บตามหลังอีกทีหนึ่งนะครับโอเคก็สำหรับใน EP นะครับขอตัดจบไว้ตรงนี้เราก็อีกไม่นานครับอีกไม่นานผมบอกได้เลยว่าเราจะสู่ภารกิจเกี่ยวกับการปล้นแบงก์อีกครั้งนะครับไม่ใช่ปล้นแบงก์ที่ปล้นภารกิจปล้นละกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเกม GTA นะครับก็ฝากติดตามกันต่อด้วยกันแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในพีหน้าครับสวัสดีครับ